สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาดู เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับสัญญาที่ สี่ขีดสาม นะครับช่วง นวนครถึงบ้านโพนะครับวันนี้เรามาดูกันว่า ความคืบหน้าจะไปถึงไหนกันบ้างนะครับโครงการตัวนี้จะเป็น ทางยกระดับทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นทางยกระดับนะครับยาว ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับซึ่ง ทำการก่อสร้างโดย กิจการร่วมค้า ซี ไอ เอ็น นะครับซึ่ง เป็นการรวมกันระหว่างบริษัทนวรัตน์พัฒนาการแล้วก็ร่วมทุนกับ China State Construction Engineering นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ ออกมาจากสถานีเชียงรากน้อยเพียงเล็กน้อยนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอาจจะดูเอียงๆอาจจะดูมุมมองไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ตอนนั้นนะครับยังหาที่นั่งถ่ายดีๆยังไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นภาพออกมาอย่างนี้จนถึงสถานี คลองพุทราเลยนะครับยังไงก็ให้อภัยแอดด้วยนะครับ จากสถานีเชียงรากน้อยไปถึงคลองพุทราก็จะเป็นทางยกระดับนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับจุดที่หล่อเสายังไม่เสร็จก็จะเป็น จุดข้ามถนน แล้วก็จุดออกจากสถานีประมาณนี้ครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าพออยู่ระหว่างทางอะไรอย่างนี้ ก็จะมีการหล่อเสาขึ้นมาแล้วก็มีการวางสแปนแล้วครับ เนี่ยครับเป็นไปตามที่ผมพูดเลยครับถ้าไม่ใช่จุดที่เป็นจุดข้ามถนนหรือว่า เป็นจุดที่ออกมาจากสถานี รถไฟทางไกลแต่ละจุดนะครับ ส่วนมากก็จะเนี่ยครับตามภาพที่เห็นเลยครับ งานก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงจากตัวเชียงรากน้อยไปถึงคลองพุทรานะครับ เนี่ยครับจุดข้ามถนนหมายเลขเก้านะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับเห็นไหมครับ เริ่มมีการเท footing แล้วครับ พอเลยออกมาก็เสาก็ขึ้นเต็มแล้วครับ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องถ้าเป็นจุดข้ามถนนก็จะเป็นปัญหาว่า เวลาจะทำมันจะต้องปิดถนนอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบ คือ บางทีถ้าสมมุติว่าเราห้อยต่องแต่งตัวอุปกรณ์อยู่บนถนนอะไรอย่างนี้คนก็จะรู้สึกว่ามันน่ากลัวถูกไหมครับมันก็อาจจะต้องมีการปิดถนนกี่วันกี่วันอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งในการทำให้เขาพิจารณาทำหลังคนอื่นนะครับ ตรงช่วงกรุงเทพ ปทุมธานีแล้วก็อยุธยานะครับ เขาทำเป็นยกระดับทั้งหมดเพราะว่าด้วย สภาพพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นที่ราบลุ่มนะครับมี โอกาสน้ำท่วมสูงนะครับก็เลย ทำเป็นยกระดับทั้งหมดเลยนะครับทั้งที่เป็น พื้นที่ราบแบบนี้นะครับเพราะว่า น้ำมันก็ไหลมาทางนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ทำ เป็นยกระดับก็ จะมีโอกาสท่วมเหมือนตอนสมัยปี ห้าสี่นะครับที่ทุกท่านเห็นว่าน้ำมันท่วมกรุงเทพแล้วก็ท่วมมาถึง อยุธยาเลยครับตอนนั้น ผมจำได้เลยครับตอน ปีห้าสี่นี่ ตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่นะครับก็ เข้ากรุงเทพนี่ขี่รถไฟลุยน้ำเลยครับ ตอนนั้น ตรงบริเวณนี้ทำเสร็จแล้วครับ แต่ก่อนผมเพิ่งเห็น เขาเข้าบล็อกแบบนะครับนี่ครับตรงจุดต่อหม้อบนน้ำเนี่ยครับ ตอนนั้นเห็นเข้าบล็อกแบบอยู่นะครับ วันนี้มาปุ๊บเป็นเสาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับช่วงบริเวณนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอน ไล่วางสแปนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ก็รอลันเชอร์วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ รอต่อสแปนนะครับสำหรับความคืบหน้าช่วง เชียงรากน้อยมาถึงคลองพุทรานะครับ ตอนนี้รถก็เข้าอยู่ที่สถานีคลองพุทราแล้วครับหลังจากนี้ก็จะ ออกเดินทางต่อไปนะครับไปที่สถานีบางปะอินนะครับผม ช่วงออกจากสถานีคลองพุทราไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ หลังจากนั้นตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ จากที่เคยอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ก็จะ ข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ จะข้ามฝั่งไป ตรงตำแหน่งของ โรงผลิต segment ของตัวสัญญานี้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพามาดูภาพแล้วกันนะครับ ว่าจุดที่ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงจะข้ามจะอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเข้าใจว่าจุดตรงนี้ที่มันยังว่างอยู่นะครับ เขาจะสร้างเป็นแบบ ต่อหม้อคู่นะครับ ที่ว่าทำให้รถไฟ ย้ายฝั่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนที่ท่านเห็นอยู่ สีคิ้วแล้วก็เห็นอยู่ ที่คลองไผ่นะครับ เนี่ยครับย้ายมาแล้วครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะย้ายข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟิกใน Google Map นะครับ ว่ามันย้ายฝั่งยังไงนะครับ เนี่ยแหละครับ อยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย้ายข้ามฝั่ง มาฝั่งขวานะครับ ตรงนี้คือโรงผลิต segment นะครับ เนี่ยครับ ก็จะย้ายข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งขวาแบบนี้เลยครับทุกท่าน ตามแผนภาพอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ข้ามถนนสามศูนย์แปดไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าความคืบหน้าของการก่อสร้าง ช่วงบริเวณนี้นะครับ ที่ข้ามฝั่งมานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าอยู่ ในขั้นตอนการเคลียร์หน้าดินนะครับ แล้วก็การเจาะเสาเข็มนะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะครับ ตรงที่เราเห็นรถแบ็คโฮกำลังอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นตำแหน่งของบอเรตเพียนะครับ ผม พยายามทำความเข้าใจนะครับ มันน่าจะเป็นเพียที่เป็น ตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ใช้สำหรับข้ามถนนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ยังไงถ้าผู้รู้ที่มีประสบการณ์ก็มาแนะนำความรู้ให้หน่อยนะครับ หลังจากข้ามถนนมานะครับ ก็จะอยู่ในขั้นตอนการ เท footing นะครับ แล้วก็หล่อเสานะครับ แล้วก็มี จุดที่ หล่อเสร็จแล้วก็มีนะครับ มันจะเป็นเรียงกันป่าปลายนะครับไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะครับ เข้าใจว่าจุดที่ยัง ไม่ต่อเนื่องก็น่าจะเป็นจุดที่ข้ามแม่น้ำหรือว่า ข้ามสะพานอะไรประมาณนี้นะครับใช่จริงๆด้วยนะครับเมื่อกี้เป็นจุด ข้ามแม่น้ำข้ามสะพานนะครับมันก็เลยทำให้ทำราชาคนอื่นนะครับจุดจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณอย่างที่ว่านะครับ ผมเข้าใจว่าตรงจุดข้ามแม่น้ำหรือว่าจุดข้าม สะพานข้ามถนนนะครับมันก็จะมีปัญหาต่างๆนานาต่างกันนะครับ จุดข้ามแม่น้ำก็จะใช้เทคนิคทางวิศวกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเก็บไว้ทำทีหลังนะครับทำจุดที่มันง่ายก่อนนะครับเพื่องานจะได้รวดเร็วนะครับ เนี่ยครับทุกท่านข้างหน้าก็เป็น ลำน้ำสายเล็กๆอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับช่วงคลองพุทรามาถึงบางปะอินเนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่าความก้าวหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงการเท footing ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการหล่อเสาขึ้นมาอยู่แต่ว่า มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้เยอะอยู่นะครับ คืบหน้ายังไม่เยอะนะครับเนี่ยครับมาถึงสถานีบางปะอินแล้วนะครับมีเสายังไม่เยอะ เท่ากับช่วงจาก สถานีเชียงรากน้อยมาถึงคลองพุทราเลยครับ อันนี้สถานีบางปะอินนะครับตอนนี้ก็ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็ยังอยู่ทางขวามืออยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาอยู่ด้านซ้ายอีกทีหนึ่งก็ตรงนู้นเลยครับ เลยคลองโพไปแล้วก็ ตัวทางรถไฟก็จะเป็นแนวโค้งนะครับ พอโค้งปุ๊บตัวทางรถไฟก็จะ ตรงเปลี่ยนข้างมาอยู่ฝั่งซ้ายทันทีเลยครับ ตรงบริเวณนี้เริ่มเท footing แล้วครับ ตอนมาเดือน เมษายนตอนนั้นยัง เห็นร้อยเหล็กกันเป็น เอ่อฐาน footing อยู่นะครับ ตอนนั้นพอมา ตอนนี้นะครับ เดือนมิถุนายนก็คือ ฟุต footing โดนเทเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ สักหน่อยก็พร้อมที่จะ ร้อยเหล็กแล้วก็ ต่อแบบ ขึ้นเป็น เสานะครับ ตามขนาดความสูงนะครับเนี่ยครับก็ถือว่ามีความ คืบหน้าขึ้นทีละระดับระดับนะครับ ตรงตำแหน่งต้นตาลก็เหมือนกันครับ ตอนมาตอนนั้นก็คือยังเจาะเสาเข็มร้อยเหล็กทำฐาน footing อยู่นะครับ ตอนนั้น พอมาเวลานี้ก็คือโอ้โห ก็คือฐาน footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ รอร้อยเหล็ก ขึ้นเป็นแบบเสานะครับ ก็ถือว่า คืบหน้ามารวดเร็วครับ คิดว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับ น่าจะ เห็นตัว เสานะครับ ตั้งเรียงกันหลายตัวแน่นอนนะครับ ส่วนตัวสแปนคิดว่าคงต้องเป็นปีหน้าแล้วล่ะครับ ถึงจะ ไล่ต่อกันมานะครับ เพราะว่าแต่ละเสามันก็ใช้เวลาทำอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้รถไฟก็ วิ่งใกล้จะถึงคลองโพแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผมบอกว่าตัว ทางรถไฟ จะมีลักษณะโค้งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับคลองโพนะครับ เราผ่านมาแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตัวทางรถไฟก็จะ โค้งนะครับ ส่วนความเร็วสูงก็จะตรงแล้วก็ ข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทุกท่าน แล้วก็จะตรงเข้าสู่ที่ สถานีบ้านโพนะครับ เนี่ยครับ ทางรถไฟความเร็วสูงเปลี่ยนข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันครับ เนี่ยครับ พอข้ามคลองโพแล้วนะครับ ลักษณะตัวรถไฟทางไกลมันจะโค้งแบบนี้นะครับ ส่วนความเร็วสูงของเราก็จะ ตรงข้ามฝั่งมาเลยครับ แล้วก็เข้าที่สถานีบ้านโพตามภาพเลยครับ ผมว่าตัวสถานี บ้านโพนะครับ น่าจะโดนตัว ทางรถไฟความเร็วสูงค่อมอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ในแนวเขตพอดีเป๊ะเลยครับ เหมือนที่เคยพูดครับผมพอเข้าสู่ช่วงสถานีนะครับ ตัวการก่อสร้างก็จะโดนเว้นขาดไว้นะครับ พอออกไปจากสถานีอีกรอบหนึ่งก็ถึงจะ มีการก่อสร้างแบบดูมีความคืบหน้านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะมาขาดไว้ตรง เกือบจะถึงสถานีพอดีเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลเดียวครับผมก็ประมาณว่าจุดที่มันว่างๆสามารถสร้างได้ง่ายก่อนก็สร้างไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับส่วนตัวสถานีเวลาทุบทำลายหรือว่าเวลามาสร้างคอมอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการย้ายคนออกก็อาจจะ ทำให้งานมันล่าช้านะครับเขาก็เลยเลือกที่จะสร้างในจุดที่มันไม่ได้อยู่ใกล้คนหรือว่า ไม่ได้อยู่เป็นจุดที่ ขวางการจราจรประมาณนี้ครับ ช่วงออกจากสถานีบ้านโพไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของ สี่ขีดสาม นะครับ ก็ตอนนี้ความคืบหน้าก็ ถือว่าเสาก็ขึ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ขั้นตอนการวางสแปนเท่านั้นนะครับ สำหรับทั้งโครงการ ของสัญญาที่ สี่ขีดสาม นะครับ ก่อสร้างด้วย วงเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ สำหรับสถานะงานโยธาณ ช่วงเวลานี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำหนดแล้วเสร็จงานนะครับวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าสเปนก็จะยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ จุดสิ้นสุดสัญญาเลยนะครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ ที่จะถึงก็จะเป็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็จะขาดกัน ไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะรอเชื่อมต่อด้วยตัว สัญญาที่ สี่ขีดห้า นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยกันได้ตอนไหนนะครับ เอาเป็นว่าเราจะมาคาดการณ์ทางวิ่งคร่าวๆกันนะครับ ผมเข้าใจว่า ตัวทางวิ่งอ่ะ นี่แหละครับ ก็น่าจะอยู่ฝั่งซ้าย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตามแนวเขตรถไฟเดิมแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนไปเป็นฝั่งขวาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ตรง ใกล้ๆจะถึงสถานีอยุธยานะครับ ตรงที่จะเป็นตัว สะพานถนนนะครับ ยกข้ามนะครับ ตรงนั้นแหละครับ ที่จะ ย้ายเปลี่ยนไปเป็น ฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าตัวสถานีอยุธยานะครับ ถ้า สมมติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าสร้างได้นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ แนวเขตของรถไฟความเร็วสูงอ่ะ มันอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มันจะ เปลี่ยนไปขวาได้นะครับ มันก็จะต้องเปลี่ยนตาม การคาดการณ์ที่ผมพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่ที่เราคาดการไว้นะครับ ก็ตอนแรกนะครับ พอออกมาจากสัญญา สี่ขีดสาม นะครับ ก็จะ ขนานกับทางรถไฟ ทางไกลแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมาข้ามฝั่งตรงเนี่ยครับ ตรงถนน เมื่อกี้นะครับ ถนนใหญ่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ฝั่ง ขวามือตามนี้นะครับ อ้างอิงจาก ข้อมูลการเวนคืนพื้นที่นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับ เนี่ยครับ ตรง จุดบริเวณนี้ก็จะยังอยู่ฝั่งซ้ายอยู่นะครับ พอจะถึงตรงสะพานข้างหน้าที่มีโรงแรมสูงๆนะครับ ตัวแนวทางรถไฟก็จะค่อมรางนะครับ ค่อมรางก่อนแล้วก็ ย้ายฝั่งนะครับ เปลี่ยนไปเป็นฝั่ง ขวามือนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ ขวามือไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ จะค่อยไปเปลี่ยนเป็นซ้ายตอนที่ไปเชื่อม กับตัว สัญญาที่ สี่ขีดหก นะครับ ช่วงพระแก้วสระบุรีนะครับ ก็ น่าจะประมาณนั้นเลยนะครับ ที่คาดการไว้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูประกาศ หรือรอดูแบบพิมพ์เขียวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น แค่การคาดการณ์คร่าวๆนะครับ จาก ทรงที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ โดยการหาข้อมูลอ้างอิงประกอบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลการเวนคืนนะครับ แนวเขตรถไฟเดิม แล้วก็แนวสัญญาของ สี่ขีดสาม ที่จะไปเชื่อมกับ สี่ขีดหก นะครับ ก็เลยกะออกมาได้ประมาณนั้นเลยนะครับ